สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ FT กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนโอ้โหเสียงดังอีกแล้วนะ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ FT กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับแบบ Rock Fruit กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลา 01:12 น.เนาะก็เสียงดังไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิว ตัวคาตานะนะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้อะชื่ออะไรอะ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ ผมขอไม่เปิดเสียงนะ เพราะตัวนี้มันมีเพลง Vergil นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองแปลแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับทุกคน ผมไปแปลมานะครับ มันคือ Vergil นะครับ Vergil ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับทุกคนก็ผิดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถพูดดังได้นะ ก็อย่างที่บอกนะ เป็นเวลา 01:00 น.เนาะ ก็จะมารีวิวนะครับทุกคน ก็โอเค ก็อย่างแรกนะครับ เราจะใช้เป็น ผมเปิดเสียงไม่ได้นะ เพราะมันมีเพลงด้วย อาจจะเปิดให้ดูนะ เห็นปะถ้าออกห่างปุ๊บเพลงหายเลย เห็นไหม พอใกล้ปุ๊บมีเพลงด้วยนะ ผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับ โอเค เราจะใช้เป็นคาตานะนะครับ โอ้ย คาตานะ แล้วก็เป็นปลอกดาบนะครับ แล้วก็เป็นแขนของอสูรเนาะ แล้วก็เป็นเก้าอี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเอา คาตานะก่อนเนาะ คาตานะก็มาตรงนี้เลยนะครับทุกคน นี่ ก็จะใช้เป็นออฟบูนะครับ แล้วก็เงินอีก 50,000 เนาะ เพื่อทำนะ 50,000 ป่ะ ร้อย พัน 500,000 นะ โอ้ยไม่เยอะนะ นี่เราก็จะได้คาตานะมานะเมื่อกี้เนาะ ก็พอเราได้มาปุ๊บ ให้เราไปเกาะนี้เลยนะครับ ซึ่ง ไอ ตอนแรกเนาะเขาให้เก้าอี้มานะ แล้วผมก็มีแค่เก้าอี้นะ แต่ว่าปลอกดาบผมสุ่มได้นานแล้วนะ แต่ฟาร์มตังอยู่ โอเคก็ แต่สุ่มได้หลังเก้าอี้นะ เพราะน้องเขาให้เก้าอี้มาก่อนนะ ก็จะใช้เป็นคาตานะนะครับ ปุ๊บ เก้าอี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เก้าอี้ เดี๋ยวเอาของออกมาให้หมดก่อนแล้วกันนะ แล้วเป็นแขนปีศาจ นี่ อันนี้ โอเค ก็หน้าตาเก้าอี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปลอกดาบจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็แขนปีศาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็คาตานะเนาะ เมื่อเรามีครบนะครับ แล้วก็จะกดใช้เลยเนาะ เงินอีก 7,500 ล้านนะ ปึ๊บ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ นี่ ก็จะอยู่ใน status ของดาบนะครับ หรือซอสนั่นเองนะครับทุกคน ก็ โอเค มาดูวิธีการฟันนะครับ 1 เอาใหม่ 1 2 3 4 ก็ปกตินะครับ พอเราไม่ฟันปุ๊บเขาก็จะเก็บดาบเนาะ นี่ อย่างนี้นะครับ โอเค มาดูกันว่าแรงไหม โอเคก็ถือว่า ใช้ได้นะ โอเค skill Z นะครับ จะเป็นอย่างนี้ เป็นการชักดาบแล้วก็ปล่อยคลื่นไปเนาะ cooldown ประมาณ 8 วินะครับ ดูใหม่นะ รอดูใหม่นะครับ ปั๊บ 8 วิเนาะ ก็ปล่อยคลื่นดาบไปนะครับ skill X นะครับ จะเป็นอย่างนี้ เป็นการฟันรัวๆเนาะ นี่ damage ก็ประมาณ 15 วิ skill LE คู่เลยนะ Z ก็ AOE นะครับ X ก็ AOE เนาะ ประมาณนี้ ดู Z นะ จะกวาดหมดไหม กวาดหมดนะ แสดงว่า AOE ค่อนข้างใหญ่นะครับ โอเค แล้วก็ skill X ใหม่นะครับ ปุ๊บ อย่างนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นการฟันรัวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ skill C เขาจะเป็นการอย่างนี้ อะไรอะ cooldown ประมาณ 10 วินะครับ โอเค เอาใหม่นะ C นะครับ ปึ๊บ เฮ้ย C อ๋อ เป็นการชักดาบปุ๊บ แล้วก็แบบว่า เหมือนแบบ ฟันรัวๆเหรอ ไม่ใช่ฟันรัวๆดิ ชักดาบปุ๊บ แล้วก็ชักเก็บเลยนะ เอาใหม่ ปึ๊บ เหมือนสะกดจิตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ skill V นะ จะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ เป็น cutscene นะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ นี่ นี่ เท่เอาเรื่อง ก็ถ้าดีกว่าทันจิโร่ไหม ผมว่าทันจิโร่ดีกว่านะ ลงดันดีกว่า เดี๋ยว ลองเอาดาบนี้ไปลงดันให้ดูนะครับทุกคนก็ ตามนั้นเนาะ ผมว่าตอนนี้ที่ลงดันดีนะ เป็นผลสายฟ้ามากกว่าผลมืดเนาะ เพราะว่าผลสายฟ้าเนี่ยมัน stun ได้นะ ก็เลยแบบ ก็ดี โอเคไป ลองลงดันกันดีกว่าทุกคนว่า ดาบนี้จะไหวไหม ก็ต้องมาดูกันนะครับทุกคนก็ ควรทำหรือเปล่า ก็ถ้ามีของก็ทำได้แล้วก็ไม่ได้เสียหายนะครับ แล้วก็ damage ค่อนข้างดีเนาะ ไม่ได้กาก ไม่ได้กระจอกงอกง่อยเลย ก็ถือว่าดีนะครับ โอเค แต่ว่าผมแนะนำถ้าทำก็ทันจิโร่ดีกว่า ทันจิโร่น่าจะดีกว่าเยอะเลย ใช่ใช่ ทั้งวงกว้าง damage แล้วก็ติดไฟด้วยนะ ดีมาก โอเค เทคนิคของผมในการลงดันนะครับ คือจะเอามันมาปุ๊บ แล้วก็รวมกันอย่างนี้เนาะ แล้วก็เก็บทีเดียวเลยนะครับ นี่อย่างนี้เลย อันนี้คือเทคนิคของผมนะ โอเค แล้วก็รอ wave 2นะ ผมจะใช้แก๊ปโปนะ เพื่อรอมันมาเนาะ ปุ๊บ พอรวมกันเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตามนั้นเลยครับ นี่ ฆ่าทีเดียว เห็นไหมครับทุกคน ก็ประมาณนั้นเนาะ วิธีการลงดันนะครับ ถ้าใช้ผลสายฟ้าเนาะก็เราก็กด skill C ของสายฟ้านะเพื่อ stun แล้วเราก็ปล่อย skill ไปเลยนะนี่ปุ๊บ stun ปุ๊บแล้วก็ปล่อย skill ไป ตามนั้นเลยนะครับนี่ แล้วเราก็รอแค่นั้นเลยครับ skill C เนี่ยไม่ต้องบอกว่ามันกดได้นี่ wave หนึ่งก็กดได้ครั้งหนึ่งนะเพราะว่ามัน stun ดีเนาะ damage ค่อนข้างดีด้วยต่อเลือดนะครับ นี่นะ ปุ๊บเห็นไหมมันต่อเลือดนะ ปุ๊บแล้วเราก็ใช้ skill ไปแล้วนี่ แล้วเราก็รอ wave ต่อไปนะ ปึ๊บ โอเค พอ wave ต่อไปมาเสร็จปุ๊บสายฟ้าเหมือนเดิมครับ stun ปุ๊บ ฟันรัวๆ นี่โอ้ยถ้าเป็นทันจิโร่นี่หมดเลยนะไม่น่าเหลืออย่างนี้นะ โอเค ต่อไปก็ wave เท่าไหร่แล้ว wave 6นะครับมาดูกันว่าเราจะ บอกว่ากระจอกกว่าทันจิโร่ไหมผมว่าทันจิโร่ดีสุดนะตอนนี้เป็นดาบนะครับก็ดีสุดแหละตอนนี้ผมว่าใช่เลยทันจิโร่ดีสุดนะตอนนี้ โอเคแล้วก็มารวมกันเลยนะนี่รวม รอมันออกมานะ ปุ๊บพอมันรวมปุ๊บแล้วก็ปุ๊บแล้วก็อย่างนี้เลยนะฟันรัวๆไป โอเคแล้วก็นี่ฟันไปแค่นี้นะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ใครมี Shadow Diary สามารถให้ผมได้นะครับใครมีหลายอันหรือว่า แบบว่าอยากให้ผมได้ทำคลิปของ Shadow ก็ใครมี Shadow Diary ก็ขอหน่อยนะผมแบบ จะขอบคุณมากเลยนะครับขอบใจมากที่บอกว่าให้ Shadow Diary มาเนาะ โอเคเราจะมาใช้ skill V แค่กับบอสนะครับเพราะว่ามันน่าจะต่อเลือดดีแหละ หูย แม่งกากชิบหาย ซีนอย่างนานโคตรกาก ผมพูดจริงนะทุกคนซีนอย่างนานอะแม่งโคตรกาก ทันจิโร่ดีกว่าเยอะไม่มีซีนไม่ลีลาด้วยทุกคน ดูดิ skill แต่ละ skill แม่งลีลาชิบหาย เดี๋ยวผมพูดจริงนะทุกคนดูแม่งลีลาปะล่ะ เนี่ย ลีลาจัดอะ เนี่ยโอ้โห สุคุนะก็จะตายโอ้โห แล้วสุคุนะไม่ใช่เป็นบอสตัวแรกด้วย mini boss ด้วยซ้ำอ่ะเพราะบอสใหญ่สุดเป็นซิกเนาะ แม่งลีลาจัดอะ เครียดดีไหมเนี่ย อ่ะ ใครว่าควรทำก็ทำได้นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ว่าเนาะว่าแบบนี่ควรทำนะ นี่ไม่ควรทำนะ เสียเงินเปล่าๆ มันแล้วแต่คนดูครับ เพราะว่าคนดูก็ฟาร์มเงินเองนะ แล้วก็บางคนอาจจะหาของเองอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะ ผมไม่ได้ว่า อุ้ยชิบหายแล้วตัวนี้ ก็ไม่ได้ว่านะครับ ก็ถือว่าดีไปอีกแบบเนาะ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะไอ้นั่นหรือเปล่า ว่าเราจะว่าทำหรือเปล่า เราอยากทำหรือเปล่า บางคนอาจจะเป็นบอกว่า อาจจะเป็นเมนหลักตัวนี้ก็ได้ อาจจะชอบตัวนี้ก็ทำได้ครับ ดูทุกคนมาฮิโตะ เชี่ยแม่งทีเดียว ผมเกือบตุย เรียบร้อยครับผมตาย โอเคก็ดาบนี้ วีเจน วีจิน วีเจน ก็ไม่เหมาะนะครับ ผมว่าใช้ทันจิโร่ดีกว่าเยอะเลย นี่ ดีกว่าเยอะ ปั๊บ สตาร์นิก นี่ สกิลแซดไป ตอด ปึ๊บ นี่แค่นี้ได้เลย ก็นั่นแหละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจิ้ว